นับแต่พบจารึกพ่อขุนรามคำแหงณเมืองสุโขทัยในพุทธศักราช 2376 เป็นต้นมา ศิลาจารึกหลักนี้ได้รับความสนใจศึกษาจากนักวิชาการทั้งไทยและต่างประเทศ เริ่มจากพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงอ่านแปลเป็นพระองค์แรก นายอดอล์ฟ บาสเตียนชาวเยอรมันแปลเป็นภาษาอังกฤษเผยแพร่ในชื่อ On Siamese Inscriptions ในปี 2457 หอพระสมุดวชิรญาณรวบรวมจัดพิมพ์ ต่อมาศาสตราจารย์ยอชเซเดชำระแปลเป็นภาษาฝรั่งเศสได้ความรู้เรื่องสุโขทัยอย่างกว้างขวาง จนถึงพุทธศักราช 2546 องค์การยูเนสโกแห่งสหประชาชาติได้ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกความทรงจำโลกเช่นเดียวกับเอกสารสำคัญยิ่งของนานาประเทศ กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย